แม่อะไรใหญ่ๆครับ แม่พยายามจะต่อยเพชรเอก แม่ซ้ายครับตีมันต้องอย่างนี้ครับอดีตยอดมวยทั้งคู่ ทีบ แม่ดอนทิ้งหมดว่าทีมดอนทิ้งต่อยเพชรเอก ต่อยซ้ายต่อยขวา แม่คู่นี้เป็นคู่ที่สิบครับคู่หน้าจะเป็นพ่อชู เกิดสากับแม่กับนายธนทรมั่นแย้ม มาราคุณสวิทัศน์ครับเองเมืองตอนเร็ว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 มา อีกห้ายกอีกหกคู่ ต่อยซ้าย ทีบ เทต่อยขวาครับเพชรเอก แม่ดอกทิ้งออกได้ออกเลย ทีบเพชรเอก ต่อยซ้ายต่อยขวาให้ซ้ายเอาต่อยซ้ายเอา เอา บวกหมัดกันละมันละ แม่ขยับเทป ให้ขวา ถีบซ้าย ต้องสัก มาเดี๋ยวเอมังตอนหาอะไรกินก่อน สามยกหมดแล้วเดี๋ยวให้พีเอ็มรับประทานหาอะไรรับประทานได้เรียบร้อยเดี๋ยวมาช่วยกันครับที่แขกในคนรวมเพื่อน เราพี่น้องกันครับร่วมมือช่วยกัน ไป เวทีชุดนี้ครับสีสันสีสันสวยใหม่อลังการเทปร้อนจริง ทีมร้อนจริง ทีม เออฮึบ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 แจ๊บแจ๊บแจ๊บดอนจริง ทำได้ทำเลยกรรมการจะได้ไม่ปวดหัวต่อยขวา ทีเบาให้ขวาโดนจริงเอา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะคิวตะคิวแล้วเตะตัดขา อ้าวเฮ้ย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  เตะตัดขา แม่ต้องนับช่วยก่อนครับ
ซ้ำมึงไม่รัวรอเลยเล่า ซ้ำซ้
มา อ่าเอาเอาพอพอ
ำซ้
เพิ่มเพิ่มเตะตัดแม่จับแต่จับไหนแล้วกันจับไหนแล้วกัน แม่เตะแม่จับแม่เตะตัดล่าง แม่เพชรเอกครับ
ำซ้ำเลย
แม่โดนเตะ เตะซ้ายต่อยขวา แม่หมุนออกมา แม่จับมาครับ
ค่อยๆใจเย็น
เอก แข้งขวา
ๆ ไปเลย ใจเยอะๆเออ
สามสุดท้าย แต่ยังมีเวลาเพชรเอก แต่วันนี้จัดมวยใหญ่ๆแล้วสามยกแต่ปีก่อนๆใครมาดูบอกเอาน้อยเด็กน้อยมาต่อยกันปีนี้ใครบอกเอาตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะ อีกมาหมุนออกมา
โอ้ย
ต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาเร็วเร็วเอานับคืนเอานับคืน แข้งซ้ายแข้งซ้ายโอ้โห แข้งแข้งซ้ายเอา แข้งซ้ายเอา ตั้งที่เตะซ้ายเอาเข้ามาพี่เข้ามา ต่อยขวาเพชรเอก ตีเชิดจะโพรัว เอก มา อ้าวรับไปคะแนนที่หนึ่งครับ ที่สองที่สามไม่มีปัญหาคุณนะสุดาพิมารีโอต้องสัก มาฝ่ายแดง ใหญ่ๆต่อยสามยกนี่อดีตต่อยค่าตัว สี่พัน ห้าพัน นะครับเนี่ยฝ่ายแดงเนี่ย